ผมชอบเล่นฆาตกรที่ชื่อว่าโอนี้มั้งจำไม่ได้ โอนี้ก็พ่อของลินไง ที่มันมีเนื้อเรื่องใช่ปะ เฮ้ยเจอคน อืม พับไม้ไปเลยวะ เฮ้ยเปไม้แบบไม่มีอีโก้ ผิดทาง คือตอนแรกเขาจะเข้าไม้ที่ผมไป เฮ้ยตายยากไปเลย หลงอะไรเนาะ มีใครเอาไฟฉายมาป่าวะลืมดู ข้างบ้านมีปั่น ช่วยกันเร็วเกิน แล้วไว้มันวิ่งไวอย่างวะ อุ้ย เปไม้แบบนี้ อือหือไม่ทัน ตอนแรกได้ยินเสียงแล้วแต่เฟดมาหันมาไม่ทัน โอเค ไอตัวนี้น่าจะเปไม้ ตัวเปไม้ เกือบโดนนะเนี่ย What the fuck เมื่อกี้ได้ยินมันวิ่งเข้าไปข้างในนะน่ะโอ้โห ติดถังเชื้อเพลิง อืม เสาเดิมเลยนี่หว่า โอ้โหช่วยกันเร็วเกินในพวกนี้ จะได้โมลีใครไปเนี่ย จะถอนเสาเหรอ เอ้ยมันหลอกมันหลง เขาไม่เข้าข้างในด้วยวะ อืมปลายดาบ พี่ถ้าตอนไม่ได้ stream ทำอะไรเหรอครับ ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อย ฟังพงฟังเพลงดูหนังเล่นเกม มันอยู่แถวนี้แหละไอ้พวกเนี้ย มันเนียนในพวกเนี้ย อันแน่ วิ่งสวนพี่เหรอน้อง น้องจะมาวิ่งสวนพี่ไม่ได้เอาเอาเอา ไอจีเอากุญแจมาเนี่ย ตีไม่โดน เอ้ยติดแล้ววะ ไอจิวไปไหนแล้ววะ เอ้ยไอจิวหาย อ้าว โอเค เอ้ยไม่โดนได้ไงวะอืมอืมอืม มันมีคนร้องอยู่ข้างหลังเราอะ โอเคจิตวิทยา <laughs> จิตวิทยาไปดิ เจอจิตวิทยาไปดิ มานี่ดิ อืม เจอจิตวิทยาเข้าไป เห็นจิวละ จิวมันมาแถวนี้นะเมื่อกี้ ไปไหนวะ มันเนียนมันเนียนเกินมันกัดปากจิวมันกัดปาก เฮ้ยเขาตายยากไปไหนวะน่ะ หลอกหลอกหลอกอันนี้หลอก เอ้ยอันนี้ไม่หลอกอันนี้ตีไม่โดน เข้ากุญแจมาด้วยเนี่ย เอ้ยติดอะไรอะโอ้โห อีกคนหนึ่งเลยเรายังไม่เจอเขาเลยเนี่ย น้องคลอเดต เหมือนจะโซนได้นะตรงนี้ ได้ยินเสียงวิ่งแล้ว โอเค ไอจิวมีกุญแจต้องตามว่ะ มันเอากัดปากมาทุกคนไอจิวอ่ะ มันวิ่งไปไหนวะน่ะ ตายยาก ชุดโคนน่ากลัว จริง พี่ชอบชุดนี้มาก ขายความน่ากลัว ไอจิวมีลุกเองปะวะ เอาโมลีมาได้ใช้สองคน เฮ้ย what the fuck ดิ้นหลุดด้วย โอ้โห โอเค ดิ้นหลุดด้วยว่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงว่ะ จิวไปไหนแล้วดีกว่า เรียบร้อยครับผม หลุมเกิด หลุมเกิด เกิดฝั่งไหนวะ อ้าวไม่เกิดอ่ะ ไม่ได้เอาบ้านเล็กมา โอ้โห เรียบร้อยครับ หลำหลำ ได้ใช้โมลีไปสองที สองหมื่นแปด